สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมโชว์สนุกสนานสารสัมพันธ์ที่คุณผู้ชายจะต้องมาฝ่าฟันทุกสารพันปัญหา เพื่อคว้าของรางวัลที่คุณผู้หญิงต้องการมาให้เธอในรายการ Fight for Her เธอสั่งลุย ผ่านไปหลายสัปดาห์เหลือเกินเราก็มีคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะฮะมาสู้เพื่อภรรยาเนี่ยฮะทุกๆสัปดาห์ครับแต่ละคู่นะฮะเรื่องราวของเขาก็แตกต่างกันออกไปเหมือนคู่นี้ครับ คู่นี้เป็นคู่รักนักเดินทางคุณผู้ชม ไปไหนมาไหนเนี่ยตัวติดกันตลอด สามีมีหน้าที่ขับรถ ภรรยาเนี่ยมีหน้าที่เก็บตังค์ เขาทำอาชีพอะไรไปพบกับเขาเลยดีกว่านะฮะไปพบกับคุณอ้นกับคุณนก สวัสดีครับพี่
ค่ะ
เชิญนะพี่นก
ครับ
ทำไมมาสายวันนี้ผมรอพี่นานมากเลย
ผมก็มาตั้งนานนะพี่ผมมาผมเป็นชั่วโมงแล้วผมรอพี่เป็นชั่วโมงแล้ว
เอ้าทำไมทีมงานบอกว่าพี่มาสายวันนี้
เพราะผมมาจะขับรถเมล์มาผมจะวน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 แล้วทีมงานผมให้ผมจอด
หาที่จอดไม่ได้
คือเอารถเมล์มา
ถูกต้อง
ถูกต้อง
และสตูเราจะไปมีที่พี่จอดได้ยังไง
ก็น่ะ
พี่กำลังจะบอกว่าพี่มีอาชีพเป็น
คนขับรถเมล์ครับผม
อ๋อ คนขับรถเมล์สวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะฮะพี่นกักับคุณอ้น
สวัสดีคร บ
ค่ะ
นะครับทำอาชีพขับรถเมล์นั่นเอง
ครับ
นะฮะแล้วคุณอ้นทำอาชีพอะไรครับ
เป็นหน้าที่เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามาคบกับเขาเขาจะให้หนูเก็บตังค์อย่างเดียว
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
จริงเปล่า
จริงค่ะทุกวันนี้ก็เก็บตังค์ตั้งแต่เช้ายันเย็นเก็บทุกวันเก็บทั้งวัน
เก็บลามยันในกระเป๋ากางเกงผมแล้วเก็บลามยันในกระเป๋ากางเกงผมแล้ว
โอ้ โอ้
ทุกวันนี้
แล้วคู่นี้ไปเจอกันได้ยังไงครับ
ก็คือต้องย้อนไปก่อนว่าคือครั้งหนึ่งอ้นคือนั่งรถเมล์นั่งสาย75ก็คือพี่เขาเป็นคนขับก็จำหน้าเขาไว้จำหน้าเสร็จก็ลองไปดูในกลุ่มชมรมคนรักรถเมล์ค่ะมันจะมีตาม
ครับ
Facebook อะค่ะก็เจอตัวพอเจอตัวเสร็จก็เหมือนเราก็ไปแอบดู Facebook เขาอะไรอย่างเงี้ย
นี่ คุณอ้นกำลังจะบอกว่าคุณเป็นคนไปตามหาเขาเหรอ
FC ครับ FC
ใช่เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะเราก็ไม่ได้นะเราก็ไม่ได้นะ
เอ้ย ชอบดี ดี เหรอก็แสดงว่าเป็นคนจีบเขาก่อน
ใช่ค่ะ
ตามหาเขาเนี่ยนานแค่ไหน
ก็ตามอยู่ประมาณปีกว่าร่วม2 ปี
โอ้แล้วทำไมถึงไปปิ๊งเขาอะคุณอ้นผมอยากรู้เลย
ก็แบบถ้าเขาขับรถ
ท่ามันเป็นยังไงท่ามันเป็นยังไงพี่นก
ต้องให้พี่เขาทำให้ดูอะค่ะ จะเป็นประมาณนี้
อ๋อเป็นประมาณ
ใช่
<laughs> ประมาณ
นี้
ใช่ค่ะใช่
นี้
และอาชีพ ขายตั๋วเอ้ยไม่ใช่ขายตั๋วสิอาชีพ
เขาพริตตี้ค่ะพริตตี้ขายตั๋ว
เป็นอะไรนะ พริตตี้ขายตั๋ว
แต่ว่า
ก่อนเราจะเป็นพริตตี้ขายตั๋วเนี่ยมันมีวิธีไหมต้องทำยังไง
มีนะเพราะว่าคือพี่เขาจะสอนคือสอนจับกระบอกอะค่ะคือถ้า
อุ๊ยสอนจากกระบอกอะไร
กระบอกตั๋ว กระบอกตั๋ว
กระบอกตั๋วเนี่ยมาดูซินี่กระบอกตั๋วโอ้ยตายแล้วคิตตี้เต็มไปหมดเลยเนี่ยผมขอลองได้ไหมมันมีวิธีการ
ได้ค่ะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเวลาคนเยอะมันจะช้า
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วหลอนนะครับเหมือนจะโดนยังไงไม่รู้
ว้าย ผมขอดูหัวพี่หน่อยฮะมีบุบบ้างไหมฮะเอ๊ะทำไมมีรอยเนี่ยตรงนี้มันบุบๆไปอ่ะ
มีพลาดมากมีพลาดมาก
เป็น
พี่นก
ครับ
ทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนี้ที่วันนี้พี่ลุกขึ้นมาสู้เพื่อเขา
เพราะว่าตลอดชีวิตที่อยู่ด้วยกันมา6 ปี คือผมไม่เคยให้อะไรเขาเลยมีแต่ผมจะเอาจากเขาตลอด
ใช่
แต่วันนี้
แต่วันนี้ก็ได้มีโอกาสแล้วก็ ถึงแม้จะเป็นรางวัลที่เล็กๆน้อยๆก็ จะแบ่งปันเพื่อเขาบ้างอยากรู้ว่าพละกำลังเราที่มีอยู่เนี่ยเราจะสู้เขาให้เขาได้มากแค่ไหนนั่นเอง
น่ารักมาก ทำให้ได้เยอะๆวันนี้
แต่ก็พยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุด
พูดดิสู้เพื่อเมีย
สู้เพื่อเมียครับ
สู้เพื่อเมีย
สู้เพื่อเมีย
โอเค อยู่ด้วยกันมาตลอดอย่างเงี้ยต้องรู้อยู่แล้วว่า คุณภรรยาก็ชอบอะไร
รู้ครับเขาเป็นคนแบบ ไอ้ผมมันออกในสายเถื่อนนะ
สายเถื่อน
เขาจะออกในสายกุ้งกิ้งบ้องแบ้วบ้องแบ้วอย่างเงี้ย
เฮ้ย
หวานหวานของเขาแบบภาษาเด็กๆอ่ะแบบ
ใช่
นี่ปะ
เนี้ยแบบคิตตี้คิตตี้แบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
คิตตี้ดูดิเอ้ารู้ใจเมียขนาดนี้นะว่าชอบคิตตี้นะไปดูของเรามาดีกว่าว่าจะเป็นคิตตี้หรือเปล่านะของรางวัลมา
หวานหวานอย่างเงี้ย ใช่ครับ ขอบคุณครับ ว้าว
ว้าว สายแบ๊วแบ๊วของจริง ดูดิมีอะไรบ้างคุณนนท์
โอ้ย
มีผ้าห่มนะผ้านวมนะ
ชอบทุกอย่างเลย
ผ้าปูเตียงนะหนึ่งชุดนะตุ๊กตาคิตตี้ก็มานะ
โอ้ย
ผ้าเช็ดหน้ามีกล่องเก็บของด้วยนะฮะถูกใจไหมฮะคุณอ้น
ถูกใจมากเลยค่ะ อยากได้มากเลย
อ่ะทำให้ได้กับข้อนี้พร้อมนะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมเชิญประจำที่ครับ มากับคำถามข้อที่หนึ่ง ถามว่า จากผลสำรวจนะครับพี่นกผลสำรวจนะครับ
ครับผม
ผู้หญิงอยากเป็นแฟนกับหนุ่มอาชีพใดมากที่สุด ข้อ 1 หมอ ข้อ 2 ตำรวจ ข้อ 3 นักธุรกิจ ข้อ 4 นักแสดง เอ๊ะทำไมไม่มีคนขับรถเมล์วะ
นั่น
<laughs> 10 วินาทีนะครับ
1 2
จับเวลาครับ มีหมอครับพี่นกมีตำรวจ
หมอตำรวจ
มีนักธุรกิจ นักแสดง
คาดว่า
นะฮะ4ข้อนี้
ผลสำรวจ
ตอบครับ
คาดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่มั่นคงมากกว่าคนในเครื่องแบบ
ทำไมถึงเลือกข้อนี้
เพราะว่าคนในเครื่องแบบมันเป็นอาชีพที่เป็นหลักแหล่งที่ว่าสามารถมั่นคงและต่อยอดได้ในอนาคตครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะตอบถูกหรือผิดครับ
ถูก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  ถูก ตอบ
ผิดครับ
โอ้
ผิดครับ
โอ้ย
ลุง
จากกรุงเทพโพลนะฮะได้ทำการสำรวจมาแล้วพี่เขาพบว่าผู้หญิงที่อยากได้แฟนเนี่ยเป็นนักธุรกิจ
โอ้
สูงถึง 24% พี่
ก็ว่าอนาคตเลี้ยงได้ มองพลาดไปนะ
<laughs> ส่วนรับราชการเนี่ย 11.4% พี่
โอ
นะฮะ
้
อ่ะเอางี้ เพื่อเป็นการปลอบใจอ่ะอยากให้ได้
ครับ
เสียดาย
คิตตี้กลับบ้าน
ใช่
ให้เลือก2ชิ้นคุณอ้น ให้เลือก2ชิ้น ให้คุณอ้นช็อปหน่อย
ผมว่าต้องเป็นตุ๊กตาแน่ๆ
เอาอันนี้
นะ
นี้ชิ้นแรกค่ะ
เอาไหนเอาชุดเครื่องนอนเหรอผ้านวมเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เอาผ้านวมนะอีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรครับ
หมอนอิงอันนี้
เอานี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สรุปอ่ะอันนี้ผมให้2ชิ้นนี
ขอบคุณค่ะ
ขอบ้คุณครับ
ขอบคุณครับ มายืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวช่วงนี้ไปให้หายใจหายคอก่อนเนาะนะฮะพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวพบกับ Fight for Her เธอสั่งลุยได้ไหมครับ